Take me to the docks, there is a ship without a name there, and it is sailing to the middle of the sea. Water there is deeper than anything you've ever seen. Jump right in and swim until you're free.
It's been a hard time, I think we made it through. Forget our past and start something new. Forget the lies, you've seen the truth.
อย่ากระโดดนะครับ ไม่โดดพี่ดึงไปเลย อย่ากระโดดรอกันในเครื่อง
<laughs>
เฮ้ยพี่เอก
เรื่องอะไรเรื่องเก้าอี้เหรอ
<laughs>
อ้าว
เก้าอี้อะไร
เมื่อกี้เดินมาเตะเก้าอี้
สมหน้า
อากาศดีอะ
<laughs> เฮ้ยเราห้องนี้นะ
ห้องนี้เหรอแต่อากาศดีตรงเนี้ยฝ้าย
เราก็ได้ได้ได้อยู่ริมน้ำเลยอ่ะ
พูดถึงวันนี้ดีนะห้องพักติดแม่น้ำแล้วแดดก็ไม่แรงมาก
อันนี้แม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำแควใหญ่ครับ
แควใหญ่
แควใหญ่ ดีไหมเราเราจะได้ลงไปเล่นน้ำคือเมื่อวานมันเชี่ยวกว่าเนาะวันนี้มันดูแบบ
ก็ว่ายน้ำได้เหมือนเมื่อวานนะดิ
ไม่แรงกว่าไม่แรงเหมือนเมื่อวาน น้ำก็ใสกว่าดูสิเห็นสันดอนด้วย
เขาบอกเดินลงข้ามไปได้พี่เอกลองไหม
ลองดีเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอยู่เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปกำลังใจให้ส่งผ้าเช็ดตัวให้ผ้าเช็ดตัวหารคู่
โอ้โหให้ฝ้ายส่งผ้าเช็ดตัวให้ <laughs> พอแก้ผ้าแล้วถือผ้าเช็ดตัววิ่งขึ้นห้องสิให้เราขึ้นเป็นคนเหล็ก ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่พี่เอกก็ลงไปชุดนี้แล้วพี่เอกจะแก้ผ้าทำไม
ทำไมพี่ต้องลงชุดนี้วะพี่เอาชุดมามันใช่ชุดเล่นน้ำไหมเนี่ยเออ
<laughs> อ่ะพี่เอกก็แก้ดิอ่ะงั้นอะ
แมวเดี๋ยวคนเห็นแล้วเดี๋ยวจะตกใจจะกรี๊ดในความแซ่บกันเปล่าๆเอามา
เข้าไปดูห้องกันดีกว่าป่ะป่ะป่ะ
อ่ะเชิญก่อน อ่ะไหนห้องเป็นไงฝ้าย
ห้องก็ดีนะอ่ะลองดูเตียงนี่เตียงนุ่มป่ะ
ดีอะวางของข้างเตียงได้ด้วยเป็นคนชอบแบบอ่านการ์ตูนทำงานข้างเตียงอยู่แล้ว
ก็ดีอ่ะ ก็ดีอ่ะ ดึงป่ะพี่เอกลองโดดดิเราไม่มีแรงโดดละ
โอ้ย
ดึงป่ะ
นั่งสบายอ่ะ
ไม่ดึง
โอ้ยนอนเอาแรงดีกว่าฝ้าย
อ่ะป่ะหลับ
เย็นนี้ไปไหนอะหลังจากนอนเอาแรงเมื่อวานยังเมื่อยตัวเล่น
นี
ไอ้นี่ไม่หายเลยนี่คือ
่ เราพูดเลยว่าไหนๆเราก็มากาญจนบุรีกันแล้ว
อ่ะฮะ อ่า
เดี๋ยววันวันเนี้ย จะมีแข่งบอลเว้ยพี่เอก
คราวที่แล้วก็พาพี่ไปบุรีรัมย์
อันนั้นตั้งใจแต่อันนั้นพี่พี่เอกโดนพี่แมนหลอกดาวไปถูกปะ
อันนั้นตั้งใจ อ่ะฮะ
แต่อันเนี้ยเราอ่ะเพิ่งเข้าเน็ตแล้วก็ดูเช็คพอดีเลย
นี่แสดงว่าฝ้ายยังอินกับฟุตบอลที่บุรีรัมย์อยู่ใช่ไหม
อ้าวแน่นอนเพราะว่าตอนนี้แบบฟุตบอลมันแบบ fever จริงๆอ่ะผู้หญิงอ่ะเอาจริงนะไปดูนักฟุตบอลหรอ
fever หล่อเหรอแล้วแล้วอย่างเมืองกาญหล่อไหม
ไม่รู้แต่เห็นมาพอดีก็จะไปดูไงว่าเออมีใครหล่อบ้างอะไรอย่างงี้ใช
อ่ะลองดูก่อนไปเช็คของหน่อยละกันใช่ไหมกี่โมง
่ ก็เย็นๆน่ะ
เย็นๆเหรอ
เออเดี๋ยวบอกอีกทีนะ
นี่แล้ว
เดี๋ยวให้พักผ่อนก่อนเพราะว่าไฟตอนเนี้ยไม่รู้แขนใครอยู่ที่ร่างกายตอนนี้
อ๋อเหรอ
<laughs> ปวดมาก
ปวดใช่ไหม พักผ่อน
สุดๆใช่
ก็ดีนะเดี๋ยวพักผ่อนแล้วตอนเย็นไปดูบอลก่อนดูบอลกินข้าวก่อนได้ไหมหรือว่าค่อยไปกินหลังดูบอล
แล้วแต่ละกัน
แล้วไม่ไปดูห้องน้ำห้องท่าอะไรก่อนเนาะ จัดเรียบร้อยหรือว่ามีอะไรจะได้ขอเขาไหม
อยากดูปะล่ะ
กลัวไม่ใช่ว่าพอแก้ผ้าอาบน้ำไม่มีสบู่ไม่มีอะไรมาเพราะพี่ไม่ได้เอามานะ
ทำไมไม่ใช่ ไปดูดิป้าเร็ว
เอาไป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 
เฮ้ยนี่มันเป็นห้องคู่รักจริงๆอ่ะ
ห้องคู่รักแบบไหน ดูยังไงเป็นห้องคู่รักเนี่ย
ห่าน
อ่ะ
ห่านคู่
ห่านคู่แค่นั้นแล้วเป็นคู่รักพี่ก็นึกว่าเป็นแบบว่าที่ฉีดน้ำสองเส้นสองอะไรมันก็เหมือนที่บ้านนั่นแหละมันไม่เห็นจะคู่รักอะไรอ๋อแต่นี่ไงอ่างล้างหน้าคู่รักเพราะมีอะไรกระเบื้องสองแผ่น
เออด้วยกันได้ ไม่ก็นี่ไงก็พี่เอกกับผู้ชายก็แปรงฝั่งนู้นผู้หญิงก็แปรงฝั่งนี้
น้ำล่ะน้ำก็เลือกได้ซ้ายขวา
แม่ ล้างมือหน่อยเลยแล้วกัน
เลี้ยงไก่
เสื้อสวยนะ
ฮะ
พี่
โอ้
เอกโอ๊ยปวดแขน
โอ้โหปวดแขนแหมหลุดตั้งนานไม่ปวด <laughs> พอจะไอ้นี่จะปวดแขน